ค่ะ
นะครับยังอยู่ในเรื่องของช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับควันหลงกันยังมากันเรื่อยๆคราวนี้ไปแลที่นครศรีธรรมราชนะครับในเรื่องของการ ติดตามมาตรการช่วงสงกรานต์ในการลดอุบัติเหตุนะครับโดยฐานพอเมือง นครศรีธรรมราชก็ได้พอใจการทำงานนะครับของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างเข้มแข็งในการลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ นะครับโดยมีการประชุมคณะติดตามคณะทำงานนะครับติดตามสถานการณ์ประจำวันในการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2565 ของนครศรีธรรมราชแล้วก็มีการปิดศูนย์กันไปนะครับแรกแต่ว่าแล้วก็มีการสรุปผลการดำเนินงานโดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุมโดยมีพันตำรวจเอกมนเทียนเบาทองนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนายสายันกิจมโนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชและคณะทำงานที่ประกอบด้วยผู้แทนจากหลายภาคส่วนนะครับมาร่วมกันประชุม
ค่ะโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านก็บอกว่าสงกรานต์ปีนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมีผลการดำเนินงานเป็นที่น่าพอใจค่ะในการปฏิบัติงานการลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์ถ้าเทียบกับในปีที่แล้วค่ะซึ่งมีการเกิดอุบัติเหตุลดลงร้อยละ 46.23 ผู้บาดเจ็บก็ลดลงเหมือนกันค่ะร้อยละ 46.79 ผู้เสียชีวิตก็ลดลงนะร้อยละ 40 ค่ะเป็นผลมาจากการที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งโดยจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ใช้หัวข้อหลักในการรณรงค์ว่าชีวิตวิถีไม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรับรู้แล้วก็สร้างจิตสำนึกของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนค่ะนอกจากนี้ค่ะนายไตรรัตน์ก็ยังย้ำให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานดำเนินงานป้องกันอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่องกันค่ะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ ไปเลเซตี้ของเมืองคอนนะครับในช่วง 11 ถึง 17 เมษายนที่ผ่านมานะครับมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 57 ครั้งนะครับไม่มากเท่าใดนะครับใครเท่าๆกันแรกกับสุราษฎร์นะ
ค่ะ
มีผู้บาดเจ็บ 58 คนแล้วก็เสียชีวิต 3 คนนี่น้อยกว่าสุราษฎร์ 3 คนนะโดยยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์พฤติกรรมเสี่ยงหลักๆที่ทำให้บาดเจ็บนะครับก็คือเรื่องของการไม่สวมหมวกนิรภัยแล้วก็เรื่องของทัศนวิสัยนะครับเนื่องจากบางพื้นที่นี่ก็มีคนตกกันด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถนนที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือถนนในหมู่บ้านนะครับสายรองนั่นเอง
อืม
โดยมี5อำเภอที่ไม่เกิดอุบัติเหตุนี่น่าชื่นชมทีเดียวก็คือนบพิตำนาบอนพระพรหมมัวไซและก็อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับที่นครศรีธรรมราช5อำเภอไม่มีอุบัติเหตุ
ค่ะ อืม
ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับวันนี้ต้องปรบมือให้
ต้องปรบมือให้กันเลยนะคะ